ดีไซน์โอ้นี่นะคะ ทุกคนวันนี้นะดีไซน์พาพี่กังฟูมาเล่นสวนน้ำนะคะ ทุกคนเล่นกันกลางแดดร้อนๆแบบนี้เลย
ตาหนาวอ่ะ
รับรองว่าสีผิวเปลี่ยนแน่นอนหนาวเหรอคะอ๋อน้ำมันเย็นใช่ไหมโอ้โหน้ำเย็นแต่แดดร้อน ต้องระวังไม่สบายด้วยนะ เพราะว่าแดดร้อนไงแต่น้ำมันเย็น
แต่ถ้าไม่ได้อยู่บนน้ำหนาวแต่ถ้าอยู่บนน้ำแบบเนี้ย
อะไรนะหนาวใช่ไหม
น้ำทั้งตัวแบบ
อ่าฮะอ่าฮะ
มันพอดี
อ่าฮะ
ไม่หนาวไม่เย็น
อ่าฮะ
ไม่ร้อน
อ่าฮะ <laughs> แต่พอขึ้นมาปุ๊บมันหนาวใช่ไหมน้ำเย็นจริง อ่าแม่สั่งอาหารแล้วเดี๋ยวถ้าอาหารมาก็ไปพักยกกินข้าวก่อนนะลูกลูกพยายามหลบแดดหน่อยดิหน้าดำหมดอะ เออ คือถ้าถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้ไปสไลเดอร์ก็หลบแดดนิดนึงนะคะเพราะว่ามันดำแล้วลูกแดดมันแรงมากเลยอะ นู่นดูพี่กังฟู นี่นะเมื่อกี้ไปลงสไลเดอร์ไหนมากันแม่เห็นสีชมพูเหรอคะมันไม่ค่อยลื่นเนาะสีชมพูอ่ะ นี่ต้องไปสีฟ้ากับสีเหลืองจะลื่นหน่อย เอ้าจามแล้ว อ่านี่นะดีไซน์ขอให้แม่มาเอาแว่นกันแดดอีกอันหนึ่งให้นะคะ ทุกคนนี่อันนี้เป็นแว่นเอ้ยไม่ใช่แว่นกันแดดแว่นตาว่ายน้ำอันนี้เป็นแว่นตาว่ายน้ำอันใหม่ล่าสุดที่เขาเพิ่งไปซื้อมานะแบบนี้จะแบบว่ามีที่อุ่นหูในตัวดีไซน์ลองใส่ซิใส่แล้วใส่ที่อุ่นหูด้วยค่ะ <laughs> อ่ะลองใส่ให้ดูหน่อยใส่ที่อุ่นหูด้วย โอเคแบบนี้มันมันกันน้ำดีใช่ไหม เอียงข้างให้ดูหน่อย โอเค ไปลุยเอาถอดทำไม
แน่นเกิน
อ๋อ
ขอลองใส่บ้างละกันนะ
ใส่เลยนี่เมื่อกี้ดีไซน์ใส่อันนี้นะตอนนี้พี่ยังฟูเอาไปใส่พี่ยังฟูใส่เลยเออเวลาดำน้ำมันจะได้ไม่แสบตาไง ไปเลยลุย ดำแล้วปะจะไปขึ้นสไลเดอร์หน่อยคะ
ยังไม่ดำเลย
สีส้มเหรอสีส้มหรือสีเหลืองนั่นเองป้าเออสีส้มสีส้ม นี่ดีไซน์กับกังฟูขึ้นไปถึงแล้วนะคะทุกคนเขาจะสไลเดอร์ลงมาพร้อมกันมาพร้อมกันเลย มาแล้วอู้ ดูท่าดูท่าดูท่า <laughs>
นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาถ่ายใต้น้ำกัน นี่พร้อมแล้ว มาเดี๋ยวเราจะพาว่ายนะทุกคน หนึ่งสองสาม เดี๋ยวเราจะมาดำน้ำกันหนึ่งสองสาม ไหน นี่ทุกคนเรากำลังไปนี่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมาทุกคน เราจะไม่ใส่แว่นไม่ใส่แว่น มา หนึ่งสองสาม โอ้โห กล้องฉ่ำมาก อุ้ยสระเล็กหนาวโอ้ยร้อน อาบแดดกันทุกคน อาบแดด อาบแดด เออสบายมากรอบนี้ใส่จะไปสไลเดอร์สีฟ้าค่ะทุกคน
ไปกัน
ครับ
ไป คนแรกพี่กังฟู มาแล้ว บ้ง คนต่อไปดีไซน์ ดีไซน์มาแล้ว
แรงมากใครจะหนี
<laughs> เป็นไง ดำหมดอะอย่างอย่างนี้นะดีไซน์เล่นแบบนี้ดำหมดอะลูก
นี่นะคะทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปสไลเดอร์สีชมพูกับพี่กังฟู เดี๋ยวเราจะลงกล้องเดี๋ยวเราจะลงซ้อนกันนะทุกคนหนูอยู่ข้างหน้าใช่ไหม มา นี่ทุกคนตอนนี้ก็กำลังไปสไลเดอร์สีชมพูนะแต่เดี๋ยวเราจะซ้อนกัน เออ มามาเลย เฮ้ย น้อย โอ๊ยนี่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 โอ๊ยนี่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  เนี่ยมันลงอย่างเรียบนวลอ่ะพอหนูซ้อนปุ๊บ พอหนูซ้อนปุ๊บอ่ะ นี่ทุกคนลงมาแล้ว
<laughs> เออได้ได้นั่งคู่ไปเลย <laughs> โอ้โหนี่นะคะทุกคนเมื่อกี้ดีไซน์ไปเช่าห่วงยางมานะคะทุกคนดีไซน์ <laughs> อ่ะตอนแรกเขาจะเช่าสองอันนะมันแล้วแม่กุ้งบอกว่าลองเช่ามาหนึ่งอันก่อนเพราะว่าไม่รู้เขาจะมาเล่นยังไงกันเนาะ
มาแล้ว
นี่ เพราะว่าเล่นได้แค่ตรงด้านล่างนะคะทุกคนห่วงยางนะเอาขึ้นสไลเดอร์ไม่ได้นะ นี่เลยไปนู่นละ อ่านี่ตอนนี้ดีไซน์สลับให้กังฟูเล่นห่วงยางบ้างนะคะทุกคน เป็นไง เวลาที่เราอยู่บนห่วงยางมันจะช้านะช้ากว่าเราแบบว่าว่ายเอง หนาวอะคะ แดดก็ร้อนน้ำก็เย็น
ไม่น่าขึ้นเลย
ดูกังฟูทำอะไร <laughs> โอ้โหอันนี้ไอติมอันที่เท่าไหร่คะพี่กังฟู
อันที่สาม
อันที่สามแล้วก็เป็นอันที่สองหลังจากที่เล่นน้ำเสร็จใช่ไหม หิวมากเลยใช่ไหม <laughs> ไปลุงป๋องเอาห่วงยางไปคืนแล้ว นี่นะตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเย็นนะคะทุกคนเล่นน้ำกันตั้งแต่เรามาถึงกี่โมงอ่ะบ่ายสองดูดีไซน์ดีไซน์หน้าหน่อยสีผิวเปลี่ยนมากมายเดี๋ยวต้องไปทาครีมเลยนะลูกเอาไอติมไหมพี่กังฟูกินไอติมมาที่สองแล้วอ่ะ <laughs> ฮะ
ไม่หนักไม่เมา ไม่เมา
ไม่ยังยังไม่ได้เหมาอันนี้พี่ซื้อเองหมายถึงว่าพี่ซื้อเองอ่ะไม่ก็เดี๋ยวเราจะซื้ออยู่แต่หมายถึงตอนที่พี่รอหนูอ่ะพี่หิวไงกินอันที่สองแล้วเนี่ย
ไม่
ทำไมกังฟูไม่ดำอ่ะกังฟูดูดีไซน์ดิ <laughs> หน้าดำปีเลยโดนแดดอะไปเรามากันตั้งแต่กี่โมงจำได้ไหม บ่ายบ่ายสองกว่าเนาะลงน้ำอะเนาะดูดิตอนนี้หกโมงเย็นอ่ะนาฬิกาตรงนู้นหกโมงเย็นแล้วอะไปเดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะทุกคนเออช่วงนี้ก็เข้าหน้าร้อนแล้วเนาะอากาศร้อนเด็กก็อยากมาเล่นน้ำกันนะคะ ทุกคนพอดีมันอยู่ใกล้บ้านเราพอดีด้วยเนาะไป เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะไปไหนกันนะคะดีไซน์
รอประตูหนีบอะ
อาทิตย์หน้าเราจะไปไหนไหนไปไหนกันนะ
ไปดอย
ไปนอนเต็นท์ริมน้ำมาฝากติดตามคลิปด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย